ขอบคุณท่านประธานครับ กราบเรียนท่านประธาน วุฒิสภาและเพื่อนสมาชิกวุฒิสภาที่เคารพทุกท่านนะครับกับผมพลตำรวจโทวันชัยเอกพรพิช สมาชิกวุฒิสภา จากจังหวัดนครศรีธรรมราชกลุ่มสองท่านประธานครับ ส่วนที่ผมจะปรึกษาหารือกับท่านประธานในวันนี้นะครับ ในเรื่องของ อาชญากรรมหลังน้ำท่วมของเจ้าที่ตำรวจท่านประธานครับมีสองส่วนส่วนหนึ่งคือการเตรียมการการวางแผนล่วงหน้าว่าน้ำจะท่วมควรทำอย่างไรส่วนที่สองส่วนก็คือการที่จะป้องกันอาชญากรรมหลังเกิดเหตุหลังน้ำท่วมท่านประธานครับขอสไลด์ตัดไปนะครับ <coughs> ท่านประธานครับเรื่องน้ำท่วมเนี่ยมันมีสามแบบ น้ำท่วมน้ำขังน้ำป่าไหลหลากน้ำป่าไหลหลากเนี่ยอันตรายมากแต่ก็ไม่แพ้กันน้ำท่วมน้ำก็เช่นเดียวกันท่านประธาน มวลน้ำนี่ท่านประธานครับมันมีอยู่ในตอนที่ท่วมอยู่ในทางภาคเหนือและลงมาจากภาคอีสานเนี่ยมันมีอยู่สามส่วนคือหนึ่งน้ำในเขื่อนวันนี้ปัจจุบัน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังเก็บน้ำได้ยังโอเคอยู่ จะปล่อยจะเก็บก็ว่ากันอีกทีหนึ่งสองน้ำในแม่น้ำก็คือน้ำล้นตลิ่งท่านประธาน น้ำนี่มีสามสายก็คือแม่น้ำแม่สาย ในส่วนนี้ก็คือแม่น้ำที่ ไหลมาจากประเทศพม่านะครับก็มาสู่แม่สายลงเข้ามาสู่เชียงรายไปเชียงแสนลงแม่น้ำโขงส่วนที่สองคือแม่น้ำกกแม่น้ำกกก็ไหลมาจากเมียนมาเข้าแม่อายเข้าเชียงใหม่แล้วก็มาเข้า เชียงรายเมืองเชียงรายเชียงแล้วก็ไหลลงแม่น้ำโขงส่วนที่สามก็คือแม่น้ำโขงเหนือเชียงรายเลยหนองคาย อุบลราชธานีเลียบพรมแดนทางภาคอีสานผมเชื่อว่าเราต้องมีการเตรียมการที่จะรองรับน้ำท่านครับในการเตรียมการที่จะรองรับครับเรียนท่านประธานว่า หนึ่งก็คือการแจ้งเตือนล่วงหน้าท่านประธานครับการแจ้งเตือนล่วงหน้าเนี่ยตรงนี้ก็ต้องรัฐบาลก็ต้องให้ทางผู้บัญชาการในจังหวัดคือผู้ว่าราชการจังหวัดกับผู้บังคับการจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เราจะใช้แอปพลิเคชันนะครับเตือนภัยให้ข้อมูลการพยากรณ์ข้อมูลน้ำอบรมให้พี่น้องประชาชนได้ช่วยเหลือตัวเองสร้างความร่วมมือกับประชาชนนะครับในการที่จะ ลดความเสี่ยงที่จะให้ผ่านสถานการณ์ไปได้อย่างปลอดภัยท่านประธานข้อที่สองนะครับก็คือเรื่องของการเตรียมความพร้อมของเจ้าหน้าที่ ผมกราบเรียนท่านประธานท่านประธานเองก็อยู่ในเหตุการณ์ของน้ำท่วมของภาคใต้จังหวัดนครศรีธรรมราชขณะนั้นผมเป็นผู้บังคับการจังหวัดอยู่ท่านประธานครับ หน่วยงานที่ได้รับแจ้งหน่วยแรกของการเกิดน้ำท่วมก็คือเจ้าที่ตำรวจครับ เพราะว่า สถานีตำรวจทั่วประเทศไทยเรามีศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งทุกจังหวัด พี่น้องประชาชนที่รับอุทกภัยน้ำท่วมท่านอยู่บนหลังคาบ้านทั้งคนทั้งสัตว์นั่งอยู่แล้วน้ำที่มานี่เชี่ยวกรากการเข้าช่วยเหลือต้องทันเวลาอุปกรณ์ที่เข้าช่วยต้องเตรียมความพร้อมท่านประธานครับ เรามีวิทยุลูกหลานของผู้ประสบภัยเนี่ยก็จะโทรมาก็ติดต่อโทรมาที่ศูนย์เก้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งได้รับแจ้งก็แจ้งไปยังพื้นที่สถานีตำรวจในพื้นที่อำเภอต่างๆ ท่านนึกภาพออกใช่ไหมครับระยะทาง ที่จะเข้าที่เกิดเหตุสถานีตำรวจที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยกำลังผมไม่เกินสี่สิบหรือห้าสิบอย่างเก่งสามสิบซ้ำไปเพราะคนน้อยนะครับท่านประธานในส่วนการจัดทีมตรงนี้การเข้าที่พื้นที่การเข้าเกิดเหตุช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่รับความเดือดร้อนนะท่านประธานต้องใช้เจ็ตสกีต้องใช้เรือต้องใช้ชูชีพต้องใช้อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับในส่วนที่สองคือการวางการการส่วนที่สามคือการวางแผนอพยพ ในส่วนนี้ก็คือต้องมีความชัดเจนเรื่องเส้นทางเรื่องสถานที่ปลอดภัยโรงเรียนวัดพื้นที่สูงการเตรียมความพร้อมกำลังพลที่เพียงพอการจัดการจราจรอำนวยความสะดวกตามเส้นทางหลักเส้นทางรองต้องปลอดภัยนี่ต้องเตรียมการล่วงหน้านะครับในส่วนที่สี่คือการดูแลความปลอดภัยให้การช่วยเหลือตรงนี้ต้องขอบคุณนะครับวันเราก็มีจิตอาสา Local Cat ของเจ้าหน้าที่ตำรวจของ เก้าศูนย์สี่ ทั่วประเทศเป็นจิตอาสาที่มีความเชี่ยวชาญอย่างสูงเพราะต้องจัดยานพาหนะสนับสนุนท่านประธานครับนอกจากนี้แล้วนะครับผมพูดในส่วนที่สองก็คือส่วนของอาชญากรรมหลังน้ำท่วมนั่นคือหมายว่า ครับวันนี้นะพี่น้องประชาชนที่ได้รับทุกข์ร้อนอยู่ในเนี่ยต้องมีมาตรการเฝ้าระวังในพื้นที่เสี่ยงต้องเพิ่มกำลังเจ้าที่ตำรวจตำรวจต้องลาดตระเวนพื้นที่ยี่สิบสี่ชั่วโมงกำลังตำรวจยี่สิบคนสามสิบคนไม่เพียงพอครับการจัดเวรยี่สิบสี่ชั่วโมงไปทำงานไม่ได้ตรงนี้ขวากรัฐบาลต้องกำชับให้ให้หน่วยราชการเนี่ยต้องเพิ่มกำลังไปให้เพิ่มงบประมาณให้ด้วยโทษนะครับคนที่ลักทรัพย์ซ้ำเติมความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเนี่ยลักทรัพย์ธรรมดาจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทแต่ถ้าลักทรัพย์จากการลักทรัพย์น้ำท่วมได้ทรัพย์จากภัยพิบัติเนี่ยโทษจำคุกนะครับสูงนะครับตั้งแต่หนึ่งปีถึงห้าปีปรับสองหมื่นบาทถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะครับ ท่านประธานครับเรื่องต่อไปการอะไรเรื่องความปลอดภัยการจัดชุดลาดตระเวนอะไรต่างๆต้องมีการซักซ้อมดูแลพี่น้องประชาชนไม่ว่าทรัพย์สินต่างๆประชาชนก็จะทิ้งบ้านเรือนและมาอยู่ในพื้นที่พักพิงที่จัดให้ทั้งหมดนี้ต้องระวังหมดเครื่องมือเกษตรกรรมต่างๆก็ต้องไม่สูญหายเรามีเวลาน้อยผมขอฝากเรื่องนี้ไปถึงรัฐบาลนะครับว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการที่จะทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับรวมทั้งฝ่ายอื่นด้วยเนี่ยรัฐบาลต้องสั่งการให้เพียงพอฝากท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดงบประมาณผู้ปฏิบัติงานให้เพียงพอนะครับเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับขอบคุณครับท่านประธานครับ